เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ อัปเดตข่าวข่าวรอบๆลีกแล้วก็ประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่อาการบาดเจ็บของสเตฟเฟน
อืม
เคอรีในเกมเมื่อวานก่อนนะครับ ในช่วงก่อนที่จะจบ quarter ที่ สาม ครับ เขาพยายามยิง
ค่ะ
สาม คะแนน แล้วก็เสียสมดุลครับ
อือ
พยายามเหมือน fade away เนี่ยแหละครับ แล้วเขาก็เซไปเซไปปรากฏว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเขาครับด้วยความเคยชิน เขาก็นึกว่าจะมีคนมารับ แต่สุดท้ายไม่มีครับ แล้วเขาก็ล้มลงไป กระดูกบริเวณก้นกบเนี่ยก็กระแทกพื้นลงไป พอลุกขึ้นมาก็เขย่เข้าห้องพักนักกีฬาเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถทำการแข่งขันได้ หลังจากจบเกมนะครับสตีฟเคอร์เนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของสเตฟเฟนเคอรีเขาก็บอกว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีการทำเอ็กซเรย์หรือมีการตรวจใดๆเพิ่มเติม เขาต้องรอดูอาการของสเตฟเฟนเคอรีในวันนี้ก่อนครับ ก่อนที่จะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้
อืม
แต่สตีฟเคอร์เนี่ยเขายังพูดเพิ่มเติมนะเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขายังมองไม่เห็นอะไรชัดเจนมาก
อืม
แต่พอเห็นคนเข้าไปรุมดูสเตฟเฟนเคอรีเขาก็รู้สึกกลัวครับว่าอาการบาดเจ็บจะรุนแรง แต่ยังโชคดีครับที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
อืม
ซึ่งสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดคุยกับสตีฟเคอร์นะครับเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเขายิงแล้วเขาจะล้มลงไปเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแฟนๆที่นั่งอยู่ขอบสนามเนี่ยคอยรับเขาคอยเบรกเขาไว้ไม่ให้เขาล้ม
ค่ะ อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยเหมือนเขาจะลืมตัวจริงๆครับพอมันเซไปเซไปพอมันไม่มีจริงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยล้มเสียหลักลงไปเลยครับอย่างไรก็ตามพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเดรมอนกรีนครับเมื่อวานเขาก็ทำ
เสียหลักเลยนะคะอืม
triple double นะครับเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ สาม ของตัวเองในฤดูกาลนี้ แล้วก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในชีวิตการเล่นของตัวเอง ในยามที่เดรมอนกรีนสามารถทำ triple double ได้นะครับก็เพิ่มสถิติขึ้นมาครับตอนนี้ทีมชนะ
ค่ะ
ยี่สิบหก แพ้แค่ หนึ่ง ถ้าเดรมอนกรีนทำได้ นี่คือผลที่มัน Impact กับทีมจริงๆนะครับสำหรับผลงานของเดรมอนกรีนในสนาม เท่านั้นยังไม่พอครับชัยชนะของ Golden State Warriors เนี่ยยัดเยียดความปราชัยเกมที่ สิบแปด นะครับของ Houston Rockets ครับถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม
น่าสง น่าสงสารจริงๆเลยค่ะ
ตั้งแต่ที่ทีมก่อตั้งมาครับไม่เคยแพ้มากขนาดนี้มาก่อนย้อนกลับไปสถิติเก่าคือ
อืม
สิบเจ็ด ครั้งติดในปี
อือ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ตอนนั้นยังอยู่ที่ซานดิเอโกนะครับใช้ชื่อว่าซานดิเอโก
ค่ะ
Rockets ก่อนที่จะย้ายมาอยู่เท็กซัสเปลี่ยนเป็น Houston Rockets พวกเขาไม่เคยแพ้ขนาดนี้มาก่อนแฟนๆพอฟังปุ๊บเนี่ยโอ้โหเครียดเลยโอ้โหทีมแย่ขนาดนี้แต่เพื่อนๆลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะแพ้ สิบแปด เกมติดแต่สถิติยังดีกว่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับไม่น่าเชื่อจริงๆในจุดนี้ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนๆเนี่ยจะมองว่าโอ้โหตอนนี้ขนาดแพ้ขนาดนี้ยังดีกว่าทีวูฟสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะเจอกับทีมเก่าของคริสเตียนวูดครับ
อ่าฮะ
Detroit Pistons พรุ่งนี้ เจ็ดโมงนะครับมาดูซิว่าจะเอาชนะได้สักทีไหมหรือจะเป็นเกมที่ สิบเก้า ติดต่อกันครับมารอรุ้นกันครับ
เราไปดูเดนเวอร์นักเก็ตกันซะหน่อยค่ะ ในเกมเมื่อวานนี้นิโคลาโยคิชเนี่ยเขายังคงมีผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง เขาสามารถทำ triple double ครั้งที่ สิบเอ็ด ของตัวเองในฤดูกาลนี้ และถือเป็นครั้งที่ ห้าสิบสอง ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองในฤดูกาลปกติ และนอกจาก triple double แล้วค่ะ เขาสามารถทำ double double ครั้งที่ สอง ร้อยยี่สิบแปด ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองแซงตำนานของทีมอย่างดิแคมเบ้มูทอมโบเป็นที่เรียบร้อย ในฤดูกาลนี้เขาลงสนามครบ สี่สิบ เกม และก็สามารถทำ double double สามสิบหก เกมมากที่สุดของลีกในขณะนี้ค่ะ
สุดยอดครับ
การทำ double double เนี่ยก็คือการที่ทำสิ่งดีๆถึง สิบเนี่ยสองอย่างค่ะ เช่นทำแต้มกับ rebound หรือว่าทำแต้มกับ assist แต่ที่น่าผิดหวังก็คือ Boston Celtics ในเกมที่เจอกับ Cleveland Cavaliers เมื่อวานนี้ เขามีโอกาสนำแค่ต้นเกมเท่านั้นเองนะคะ สองต่อศูนย์ หลังจากนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสขึ้นมานำอีกเลยค่ะทำให้
อืม
Cleveland Cavaliers หยุดการพ่ายแพ้ สี่ เกมติดได้ ในขณะที่ Boston Celtics สี่ เกมหลังสุดเนี่ยเขาแพ้ไปถึง สาม เกม ชนะ หนึ่ง เกม แต่ว่าเกมที่ชนะเนี่ยค่ะก็คือชนะ Houston Rockets ที่แพ้มารัวๆ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยค่ะ
เราไปต่อกันที่ข่าวการอัปเดตนะครับของ เอ็น บี เอ ร่วมกับสมาพันธ์ผู้เล่นครับเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนที่ครบโดสแล้วเนี่ยนักกีฬาคนไหนก็ตามครับที่มีการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเนี่ยเขาสามารถให้เพื่อนๆหรือว่าให้ญาติสนิทมิตรสหายคนไหนก็ตามครับมาเยี่ยมที่บ้านได้มาพบปะพูดคุยได้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นทีมเยือนเนี่ยก็สามารถมาพบที่โรงแรมมีการพูดคุยได้โดยที่นักกีฬาคนดังกล่าวเนี่ยไม่ต้องเข้าสู่โควิด
อืม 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 ค่ะ
สิบเก้า โปรโตคอลอีกแล้วนะครับมาไปกว่านั้นนักกีฬาคนดังกล่าวเนี่ยสามารถออกไปทานอาหารรับประทานอาหารในร้านอาหารได้ตามสบายเลยครับไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นนี่เป็นสิ่งที่อัปเดตขึ้นมาและสำหรับประเภททีมนะครับในทีมที่มีนักกีฬามีเจ้าหน้าที่มีสตาฟเนี่ยฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเกิน
อืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทีมขึ้นไปในทีมทีมนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วนะครับในศูนย์ฝึกการซ้อมของตัวเอง
ค่ะ
ทีมและนักกีฬาเนี่ยสามารถจัดงานเปิดตัวสินค้ามีการพบปะพูดคุยเป็น marketing team ได้เลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาอัปเดตขึ้นมาในกรณีที่มีการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดเนี่ยมีเปิดเผยขึ้นมานะครับนั่นคือทีม
อือฮึ
New Orleans Pelicans ครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ staff โค้ชหรือว่าจะเป็นนักกีฬาบางส่วนแม้จะไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อนะครับว่าเป็นใครแต่เป็นทีมที่มีการฉีดวัคซีนมากที่สุดในขณะนี้ครับทาง
อือฮึ อืม
เอ็น บี เอ เนี่ยเขาไม่ได้บังคับนะครับหรือว่าไม่ได้ออกคำสั่งว่า
ค่ะ
นักกีฬาทุกคนจะต้องฉีดนี่คือสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ
อือฮึ
เขาปล่อยอิสระครับขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเพื่อนๆดูนะครับสถานการณ์ต่างๆของประเทศอเมริกาเนี่ยค่อยๆดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับค่อยๆกลับเข้าสู่สภาวะปกติพวกเราก็หวังว่าทั้งโลกนะครับจะค่อยๆกลับเข้าสู่สภาวะปกติรวมถึงบ้านเราด้วยทุกอย่างจะได้เดินหน้าต่อไปครับเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นดีขึ้นครับ
อือฮึ ใช่ค่ะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้กลับไปดูบาสในสนามอะคะพี่เน่
ใกล้แล้วนะครับคิดว่าแบบนั้นครับ
และเมื่อวานถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของเอ็น
อืม
บี เอ ขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่จะเข้าฤดูกาลนี้ค่ะสถิติของ เอ็น บี เอ ในการทำ Triple Double ในวันเดียวเนี่ยก็คือ สี่ ครั้ง แต่ว่าสถิตินั้นเนี่ยก็ถูกทำลายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ครับ
ด้วยการทำ Triple Double ห้า ครั้งและแล้วสถิติก็ถูกทำลายอีกครั้งเมื่อวานเนี่ยจัดไปถึง
อืม ครับ
หก ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดน รัสเซลเวสต์บรูค นิโคลาวูสวิช
ครับ
เดรมอนกรีน เบนซิมมอนส์ หรือว่าจะเป็นโดเมนทัสซาโบนิสค่ะ ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะนี่ที่จะสามารถเกิดแบบนี้ขึ้นค่ะในวันเดียวทีนี้ค่ะพอพูดถึง
จริง
Triple Double เรามาดูกันค่ะว่าในขณะนี้ตอนนี้ใครเป็นผู้นำของลีกในการทำ Triple Double ไม่รวมเกมการแข่งขันในวันนี้นะคะนำลีกในตอนนี้เลยค่ะก็คือ Russell Westbrook ที่ สิบสอง ครั้ง ตามมาด้วยเจมส์ฮาร์เดนกับนิโคลาวุสวิชคนละ สิบเอ็ด ครั้ง ลูกาดอนชิกที่ เก้า ครั้งค่ะ แล้วก็ยานิสอันเทโตคุมโป เจ็ด ครั้ง
เรามาปิดท้ายกันที่กระแสการเทรดล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
แว่วๆมาว่าทาง Washington Wizards เนี่ยพวกเขายังคงไม่ต้องการที่จะเทรด Bradley Beal นะครับไม่มีการเทรดเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ทางทีมเนี่ยเขายันออกมา
ค่ะ
แต่เราต้องมารอชมกันนะว่าความเป็นจริงมันจะเป็นยังไง ไม่ใช่แค่ทีมเดียวนะครับ ยังมีทาง Raptors อีกครับพวกเขาก็ยันออกมาครับว่าไม่ต้องการเทรด Kyle Lowry ครับแม้ว่าจะมีกระแสการเทรดหนาหูก็ตามไม่ว่าจะเป็นอย่าง
อืม อืม
Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์หรือจะเป็นอย่าง
อืม
แอล เอ Clippers ก็ตาม หันไปมองในส่วนของ Brooklyn Nets ครับล่าสุดทาง Miami Heat ครับแสดงความต้องการ Spencer Dinwiddie
ค่ะ
แม้ว่า Spencer Dinwiddie ในขณะนี้กำลังบาดเจ็บก็ตาม ย้อนกลับไปเนี่ยก่อนที่เขาจะบาดเจ็บเนี่ย Spencer Dinwiddie เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญเลยครับ ถ้าสมมุติว่าจะมีการเทรดเกิดขึ้นของ
อืม
Brooklyn Nets เนี่ย Spencer Dinwiddie เนี่ยน่าจะต้องอยู่ในแพ็กเกจการเทรด แต่แม้ว่าเขาจะบาดเจ็บก็ตามครับ
อืม
ก็ยังคงมีหลายทีมนะครับให้ความสนใจ ติดอยู่นิดนึงครับว่าไอการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยมันทำให้มูลค่าในการเทรดเนี่ยลดลง
อืม
หันไปมองในส่วนของ Atlanta Hawks กันบ้างครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นข่าวทั้ง Boston Celtics หรือจะเป็นอย่าง Minnesota Timberwolves เนี่ยโหต้องการจอห์นคอลลินมากมายเลย
ค่ะ
แต่ไปไปมาๆดูแล้วตอนนี้เนี่ยทาง
อืม
Atlanta Hawks ยังคงไม่ค่อยแฮปปี้กับข้อเสนอที่ได้ยื่นเข้ามานะครับ ถ้าเกิดยังคงไม่ดีแบบนี้เนี่ย
อืม
ดีไม่ดีอาจจะไม่มีการเทรดจอห์นคอลลินเกิดขึ้นก็เป็นได้ครับ
ค่ะ
เราต้องมาติดตามชมกันต่อ เช่นเดียวกับทาง Sacramento Kings ครับ ล่าสุดพวกเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น Buddy Hield หรือจะเป็นอย่าง Harrison Barnes เนี่ยยังไม่มีการตัดสินใจจะทำการเทรดในตอนนี้
อืม
ในอนาคตค่อยว่ากัน ยกเว้นนะครับเขาบอกว่ายกเว้นถ้าสมมุติว่ามีข้อเสนอในการเทรดเข้ามาพอเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วตาลุกวาวโอ้ว้าวปฏิเสธไม่ได้ต้องทำการเทรดแบบนี้เนี่ยถึงจะมีการเทรดบัดดี้ฮิลหรือว่าจะเป็นแฮร์ริสันบาร์นครับแต่ณจุดนี้ยังไม่มีความสนใจใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
สุดท้ายแฟนๆหลายๆคนก็ถามว่าอ้าวและ แอล เอ Lakers อะหายไปไหนเงียบจริง
อืม
ๆ เลย ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมันค่อนข้างตันนิดนึงครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพดานเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระแสต่างๆ
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเทรดเข้ามาเนี่ยแล้วเสียออกไปไม่ดีไม่คุ้มกันเนี่ยแย่เลยนะครับทีมของพวกเขาจะยวบเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวหลักๆในตอนนี้เนี่ยบทบาทค่อนข้างเต็มว่าอย่างเป็นอเล็กซ์คารูโซแบบนี้หรือจะเป็นอย่างคาร์คูสมาทาเลนฮอตันทักเกอร์อ่า
อืม
เค ซี พี แบบนี้เนี่ยโอเคเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นร้อนแรงอะไรมากมาย แต่เขารู้บทบาท รู้การเล่นหน้าที่และการเล่นกับทีม
ค่ะ
ถ้าเกิดเอาใครเข้ามาแล้วมันไม่คุ้มขึ้นมาเนี่ยทีมของพวกเขายวบทันที ดังนั้นครับต้องรออีกนิดนึงครับเขาน่าจะไปลุ้นในตลาด buyout ไม่ว่าจะเป็นอย่างอังเดรดรามอนหรือจะเป็นใครก็ตามครับแต่ต้องมีการเสริมทีมแน่นอนเพื่อนๆรออีกนิดนึงครับสำหรับแฟนๆ
อืม
แอล เอ Lakers ครับ
ขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ เส้นตายการเทรดนี่ก็คือ ยี่สิบห้า มีนาคม
ใกล้แล้ว
นั่นหมายความว่าอาทิตย์หน้าแล้วนะคะ สนุกแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวอัปเดต เอ็น บี เอ ในขณะนี้ เพื่อนๆอยากทราบข่าวไหนเกี่ยวกับผู้เล่นคนไหน คอมเมนต์ลงมาถามพวกเราสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างนี่เลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ นึกถึง เอ็น บี เอ นึก เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ